นะฮะมารับได้ที่กรรมการนะ พร้อม แต้มหนึ่ง พร้อมนะแต้มหนึ่งต่อสาม
แป๊บแป๊บ
เปลี่ยนส่งครับ
ทักทายแฟนเพจทุกคนนะครับ นี้หลังเท้าล้วนๆนะครับเก่งบ้านบะขาม
สิบห้าแต้มไม่มีดิวนะครับ
ปะทะศิษย์หลังเท้า
พร้อมแต้มสามต่อหนึ่ง
แต้มตอนนี้ศิษย์หลังเท้าตามอยู่สามต่อหนึ่ง
น้องเก่งบ้านมะขามได้แต้ม
เก่งบ้านบะขามขึ้นนำเป็นสี่ต่อหนึ่งแล้วนะครับ
พร้อมนะครับ นักกีฬาพร้อมแต้มสี่ต่อหนึ่ง
แต้มสี่ต่อหนึ่ง
แล้วก็ออกเปลี่ยนส่งครับ พร้อมนะครับ แต้มหนึ่งต่อสี่
แบบนี้เป็นเหลี่ยมหลังเท้าล้วนๆนะครับ ศิษย์หลังเท้าเจอเก่งบ้านบะขาม
แล้วก็ออก พิสิทธิ์หลังเท้าได้แต้ม พร้อมนะครับแต้มสอง ต่อสี่
แต้มสองสี่แล้วครับ ศิษย์หลังเท้าขยับมาแล้ว
พิสิทธิ์หลังเท้าได้แต้ม
ศิษย์หลังเท้าตามขึ้นมาเป็นสามต่อสี่แล้วนะครับ นี่ศิษย์หลังเท้าเป็นฝั่งตามนะครับหลังเท้าล้วนๆ
พร้อมนะครับ แต้มสาม ต่อสี่
แต้มสามต่อสี่แล้วนะครับ
ตะกร้อออก จบจากคู่นี้นะปีพิเตียทะโลก กับ เอฟ ซี บัสเจอกับค่ายปากน้ำพี่บานกับเจ้ายอดนะฮะเตรียมตัวให้พร้อมนะ พร้อมแต้มสี่ ต่อสาม
แต้มสี่ต่อสาม
น้องเก่งบ้านมะขามในแต้ม ต้องขอประทานอภัยนะเหลี่ยมทั้งสองเหลี่ยมของเจ้าซูเปอร์แม็กนะ มีการคุยกันไม่ลงตัวนะทำให้เหลี่ยมนี้มีการยกเลิกไปทั้งสองเหลี่ยมนะ พร้อมนะครับแต้มห้า ต่อสาม ตะกร้อออก พร้อมนะครับ แต้มสาม ต่อห้า
แต้มสามต่อห้าครับตอนนี้เป็นส่งมาอยู่ฝั่งสิทธิ์หลังเท้าส่ง
ที่สิทธิ์หลังเท้าได้แต้ม
อือหือ
พร้อมนะครับแต้มสี่ ต่อห้า
แต้มสี่ต่อห้าครับสิทธิ์หลังเท้าขยับขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ เก่งบ้านบะขามยังแต้มไม่ขยับ
ตะกร้อดี เปลี่ยนส่งนะฮะ สิบห้าแต้มไม่มีดีลนะคู่นี้แข่งขันที่สิบห้าแต้มนะครับ พร้อมนะห้าต่อสี่
ห้าต่อสี่
น้องเก่งบ้านมะขามในแต้ม
แต้มหกต่อสี่แล้วนะครับตอนนี้
พร้อมนะแต้มหกต่อสี่ น้องเก่งบ้านมะขามในแต้ม พร้อมนะครับ นักกีฬาพร้อมแต้มเจ็ด ต่อสี่
แต้มเจ็ดต่อสี่แล้วนะครับ
เปลี่ยนส่งครับ เปลี่ยนส่งนะครับ พร้อมนะแต้ม สี่ต่อเจ็ด
แต้มสี่ต่อเจ็ดนะครับ
เปลี่ยนส่งครับ พร้อมนะครับ แต้มเจ็ดต่อสี่ เปลี่ยนส่งครับ
ถ่ายทุกคนนะครับที่เข้ามาดูครับผม
พร้อม
นี่เป็นเหลี่ยมหลังเท้าล้วนๆอีกเหลี่ยมนึงครับ
แต้มสี่ ต่อเจ็ด พี่สิทธิ์หลังเท้าได้แต้ม นักกีฬาพร้อมนะครับ แต้มห้า ต่อเจ็ด
ยิ่งมุมหมดแล้วยิ่งเลยตรงมาเลย ยิ่งตรง
พี่สิทธิ์หลังเท้าได้แต้ม
กล้าเลยกล้าเลยสิกล้าเลย ยามสี่หนึ่งที่ยังเป็นหนึ่งหนึ่งเมื่อกัน ว่าเขาชนะแล้ว อืมล้างทีมมันเนี่ย
พร้อมนะครับ แต้มหก ต่อเจ็ด
แต้มหกต่อเจ็ดแล้วนะครับตอนนี้ สิขยับไหลขึ้นตามมา
โอ้ยสวยเลยลูกนี่ ตายแล้วกูเละ
อือหือ
มามากับเด้เต้หนึ่งนี่เต้ดีว่ะ
พร้อมนะครับ แต้มเจ็ด ต่อหก
แต้มเจ็ดต่อหก
แล้วก็ดี
มาแล้วมาแล้ว
เปลี่ยนส่งครับ
มาแล้วมาแล้ว มันห่อนเลยเราพี่ ไม่ได้เอาไปกระทอมไม่จะไปเนาะ
พร้อม แต้มหก ต่อเจ็ด
โอ้ยสวย
แล้วก็ดี พี่สิหลังเท้าได้แต้ม
อืมสิหลังเท้าตามขึ้นมาเป็นเจ็ดต่อเจ็ดแล้วนะครับ นี่ครับผู้คนรอบสนาม
เอาผ้าคุณต่อเลย ยังต่อเฉยอยู่ ใส่เข้าไว้หาเรื่อง
พร้อมนะครับ ตะกร้อตั้งเท่า เจ็ด ต่อเจ็ด
เจ็ดต่อเจ็ด
แสดงว่ามันมั่นใจมันอยู่
เอาละครับสิทธิ์หลังเท้าขึ้นนำเป็นครั้งแรกครับแปดต่อเจ็ดนะครับตอนนี้
พี่สิทธิ์หลังเท้าได้แต้ม ต่อแต้มนะครับฝั่งตามมีสิทธิ์เลือก นะครับเปลี่ยนฝั่งได้นะครับสิทธิ์อยู่ที่ฝั่งตามนะครับ
เราแม่งแต่ตอนนี้ มันบีบอ่ะ
แปดแต้มฝั่งตามมีสิทธิ์เลือกนะครับเปลี่ยนฝั่งได้นะครับ สิทธิ์อยู่ที่ฝั่งตามนะครับ พร้อม แต้มแปดต่อเจ็ด
ลูกเสิร์ฟสลายกระดูก ทิศหลังเท้า อายานี่ไม่ได้แลกขวดน้ำปลามา เฮ้ย เฮ้ยแล้วแล้วแล้ว
เปลี่ยนทรงครับ
ยังยังไงยัง ถึงไม่ต้องมีแต่ที่ ได้ออกตัว
เปลี่ยนทรงนะครับพร้อม พร้อมนะครับแต้มเจ็ดต่อแปด แต่ก็ออก น้องเก่งบ้านมะขามได้แต้ม
เก่งตีขึ้นมาเป็นแต้มแปดต่อแปดแล้วนะครับตอนนี้เป็นแต้มเท่านะครับ
พร้อมนะครับ แต้มเท่าแปดต่อแปด น้องเก่งบ้านมะขามได้แต้ม คู่นี้แข่งขันที่สิบห้าแต้มไม่มีเดียวนะครับพร้อม แต้มเก้าต่อแปด ก็ดี น้องเก่งบ้านมะขามได้แต้ม
เอาลำบาก แสดงว่าเขาสร้างอะไรเลยลูก
พร้อมนะครับแต้มสิบต่อแปด
แต้มสิบต่อแปดนะครับเก่งขึ้นเป็นสิบแล้วนะครับตอนนี้ อือหือ อือหือ
แล้วก็ออก น้องเก่งบ้านมะขามในแต้ม พร้อมนะครับแต้มสิบเอ็ดต่อแปด
อือหือ
เปลี่ยนทรงครับ พร้อม แต้มแปด ต่อสิบเอ็ด
แต้มแปดต่อสิบเอ็ดนะครับ
แล้วก็ฟาว พิสิทธิ์หลังเท้าได้แต้ม
สิทธิ์ขยับมาเก้าต่อสิบเอ็ดแล้วนะครับ
พร้อมนะครับ พร้อมแต้มเก้าต่อสิบเอ็ด พร้อม แต้มสิบเอ็ดต่อเก้า น้องเก่งบ้านมะขามในแต้ม พร้อมแต้มสิบสองต่อเก้า แต่ก็ดี เป็นทรงครับ พร้อม นักกีฬาพร้อมนะฮะ แต้มเก้าต่อสิบสอง เปลี่ยนส่งครับ
มันต้องมันต้องยิ่งแหลมแหลมติดโตเลย มันแม่นเนาะมัน
พร้อมนะครับ แต้มสิบสองต่อเก้า
เขาเบรกไว้นี่แหละจะมีติดอยู่
ต่อก็ออก น้องเก่งบ้านมะขามในแต้ม
แต้มสิบสามต่อเก้านะครับ
พร้อมนะครับแต้มสิบสาม ต่อเก้า
อือหือ
ต่อก็ดี น้องเก่งบ้านมะขามในแต้ม พร้อมนะครับตะกร้อแต้มในเกม สิบสี่ต่อเก้า
สี่ต่อเก้านะครับ
ตะกร้อเกม
ก็เกม
จบเกมช็อตสุดท้ายสวยงามนะเป็นชัยชนะ ของน้องเก่งบ้านมะขามนะที่สามารถแก้มือที่ศิษย์หลังเท้าได้นะ
ชัยชนะของศิษย์หลังไอ้โทษนะครับของเก่งบ้านบะขามนะครับแก้มือไปสำเร็จครับกับศิษย์หลังเท้าครับ